สวัสดีครับ ผมนายเดมอน เข้ามานั่งเทียนกันต่อครับกับตัวละครจากซีรีส์ Evangelion นะครับ นั่นก็คือมากินามิ Mari ครับ Mari นะครับเป็นตัวละครระดับ SSR ตำแหน่ง Striker ใช้หุ่นประเภทเกราะหนัก โดยมีสกิลดังนี้ครับ สำหรับ Mari นะครับสกิลมีผลต่างมากนะครับ มีหุ่นและไม่มีหุ่น เพราะงั้นจะขอบอกเฉพาะมีหุ่นนะครับ สกิลที่ 1 Active Skill โจมตีเป็นระเบิดวงกว้างอย่างรุนแรง และได้รับผลของสกิลโลกสวย 1 ครั้ง ได้ 5 ครั้งถ้าอัพเต็มนะครับ โดยผลของสกิลโลกสวยก็คือเพิ่ม damage 2%สามารถทับซ้อนได้ 20 ครั้ง เมื่อเต็มแล้วนะครับ ทุกการโจมตีจะติด critical เสมอ ตรงนี้นะครับคือส่วนที่ต่างมากๆของสกิลโลกสวยก็คือ หากไม่มีหุ่นประจำตัวนะครับ มันจะกลายเป็น Active Skill แต่ถ้ามีหุ่นประจำตัวมันจะกลายเป็น Passive Skill ทันที คือต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับ สกิลที่ 2 เพิ่มโจมตีและ Critical Damage สกิลที่ 3 ในการต่อสู้ได้รับผลของสกิลโลกสวยทุก 5 วินาที หากอัพเต็มนะครับจะเหลือแค่ 1 วินาที พูดง่ายๆก็คือนะครับ อัพเต็มจะได้ max โลกสวยได้ใน 20 วินาที สกิลที่ 4 เพิ่มผลของสกิลโลกสวยโดยเพิ่มที่ damage 1%และ Critical Damage 1%ต่อผลทับซ้อนของสกิล นอกจากนั้นยังรับผลดังนี้ เมื่อทับซ้อน 10 ครั้งไม่สนค่า Defense 60% เมื่อทับซ้อน 20 ครั้งไม่สนค่า barrier และมีโอกาส 30%ทำ damage 2 เท่า เช่นเคยครับ ไม่มีโบนัสแหวน มาดูหุ่นของเธอกันบ้างครับ หุ่นของเธอคือ EVA 05 ชั่วคราวนะครับ เพราะงั้นหน้าตาเลยแปลกๆหน่อย โดยมีโบนัสดังนี้ครับ 2 ชิ้นส่วน Critical Rate บวก 5% 4 ชิ้น Attack บวก 5%ครบทุกชิ้น Damage บวก 5%อัตราการโจมตีอยู่ที่ 1.16 ครั้งต่อวินาทีครับ สำหรับ Mari นะครับ เป็นตัวละครที่จัดว่าเงื่อนไขทำ damage นั้นง่ายมาก คือถ้าสกิล 3 อัพเต็มนะครับแป๊บเดียวก็ผลทับซ้อนก็เต็มแล้ว เพียงแต่ที่เธอไม่ถูกได้รับความสนใจมากนั้นนะครับ มีผลมาจากว่าสกิลโลกสวยแม้จะเต็มแล้วก็ตามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 60% damage แม้จะมีผลของการยิงทะลุเกราะนะครับ ก็ยังไม่น่าสนใจอยู่ดี เพราะนอกจาก damage นั้นยังไม่แรงเท่ากับอาซึกะและก็คาโอรุแล้วนะครับ ยังมีระยะโจมตีสั้นอีกด้วย เพราะงั้นถ้าใครไม่อวยนะครับ ก็ข้ามไปเลยไปอาซึกะกับคาโอรุดีกว่าครับ และก็ขอจบแค่นี้ครับ หากใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ